อาจารย์บุตรพลโทวิสันติ ศรีดา
พลโทวิสันติสระศรีดา เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกให้เกียรติเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยพลเอกไพโรจน์นาคฉัตรี ได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตำรวจทหารประชาชนและคณะสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมวันครบรอบ 27 ปีของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 25 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 25 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5 จัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยครบรอบปีที่ 27 มีพิธีทางพุทธศาสนาเพื่ออุทิศกุศลให้แก่กำลังพลของหน่วยที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ที่ปกป้องประเทศชาติและที่เสียชีวิตจากกรณีอื่นๆอีกทั้งเพื่อเป็นความสิริมงคลแก่หน่วยงานข้าราชการและครอบครัวรวมถึงมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานของกำลังพลและมอบประกาศเกียรติคุณควรแก่การยกย่องแก่กำลังพลและครอบครัวณกองบังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 25 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5 ค่ายเขตอุดมศักดิ์ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เนี่ยครับอยากดูไม่รู้